มาเป็นหนี้พี่กุ้งพี่กุ้งก็เลยรับหน้าแบบไม่พักให้เขาตามนี้
แม่ขอ
ไอ
ก็ดูแล้ว
พระเอกคนซื้อคนที่ชื่อ ฟ้า สวัสดีครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้เล่นเรื่องสุระสงครามเนาะ พี่เจมส์
ครับ
ออกผมเนี่ย ออก
แรก
สีฟ้า เพราะว่าไอ้ฟ้าใหม่ด้วยใช่ปะล่ะ
มี
เออ
อันนั้นมีนะ
ฟ้า
จากสองแมวอ๋อจากสองแล้ว โอเค
โอเคส้ม
โอเค
เห็นพี่โยนใส่นะ น้ำเอาส้มฟ้ามาก่อน
ส้มแล้วก็สีฟ้า
ฟ้าใหม่ ก้าวอะสีนี่นะ สีฟ้า ที่ฉากแรกอะ พีท ก็มีคนเอาหยดน้ำมาขาย
กี่เม็ด
300 เม็ด
ที่ไหน
ใช้
เท่าไหร่
50กว่าบาท
เวลา50อ่ะ
แต่ต้องดูก่อน
ไม่ได้เขาจะขายมึงเหรอหรือว่าไง มึงไม่เอาถ้ากูซื้ออ่ะ
ไม่กูไม่ได้กูมีเยอะแล้วอ่ะ
มันถูกใช่ไหม
กูไม่ได้ใช้แล้วก็เดี๋ยวดูของอะไร
ใครขายวะ
มันหลุดจำนำ
ตัง
มันรู้ไหม
อ๋อของพี่เล็กเหรอ
ไม่ใช่ ของเพื่อนแต่เดี๋ยวถ้าเอาเดี๋ยวซื้อให้
เออได้ซื้อได้
300 เม็ดเองก็ซื้อเก็บไว้
เออ
เพราะเดี๋ยวไงต้องซื้ออยู่แล้วถ้าใหญ่พีทอะมันซื้ออยู่แล้วแต่เราอะไม่ต้องซื้อแล้วเรามันมี
ของมันเชื่อ
เหลือแล้ว
เยอะ เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวดู
ได้
คือนานเกิน
บอกแล้วกัน
พี่จ๋าจ๋าขอบคุณมากครับพี่จ๋าจ๋าไปที่สอบวันนี้จ้ะ
ฮะ
นะใช่เดี๋ยวจะหา
พี่นุ่นเขา
แอบ
มันต้องนัดก่อนนัดกันแนท
อะไร
ถามแนทก่อน เพราะถ้าแล้วเกี้ยวนี่
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอ่ะเอาบะหมี่อะไรเนี่ย
แล้วก็นัดกับโนตตอน ขันหมาก
โอ้ยาวใครว่าข้างหลังเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับพี่ก้อย หล่อไหมพี่ก้อยสู้ๆนะหายไวๆนะครับ พี่ก้อยหายไวๆนะครับ เสร็จยัง เสร็จยังเนี่ย สวัสดีครับดีขึ้นแล้วสู้ๆนะครับพี่จ้อยวันนี้พี่จ้อยแล้วเพื่อนๆล่ะ พี่ใบเฟิร์น พี่เอ๋ รอดแล้วแค่นี้พอจบไม่มีคิวก็คือจบ แต่ถ่ายช้ามากคนสปีด
พี่ดาเดี๋ยว อะไร
อะไรอ่ะ
เขา ไม่ใช่เขายังไม่ได้มีวันนี้อีก2-3 วันนะ
โอ้ไม่
เอามาให้ดู เอาเท่าไหร่มีเท่าไหร่เอาหมดเลยนะ
เอามาดูก่อนสิ
ดูสภาพก่อน
ของนี้รับปากไม่ได้
ใช่สภาพไม่ถ้าเราเอา อ่ะ มันก็ดูราคาตามที่เราต้องการ
เราดูก่อน
มันไม่รู้หรอกราคา
ใช่มันเหมือนพระแหละจะมาดูในเฟซให้ชัดแค่ไหนอะ
ต้องดู
ประเมินไม่ได้หรอก
ก็ต้องดูของกันเลยครับ
น้ามันส่งให้วิดีโอคอลดูก็ไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวดูของก่อนแล้วค่อยว่ากัน
คือของจริงก็หมด ว่าชอบไม่ชอบเลยเรา
แต่ว่าคือว่าเอามาดูอะ
บอยมันยังบอกว่าโอ้โหนึกว่าแท้ที่ไหนได้ไม่แท้
เอามาดูก่อน
ได้ครับ
สวัสดีครับพี่กวางตุ้งสวัสดีครับ เอามาดูก่อน
ได้แล้วบอกเขาละฟังผมหน่อย
เยอะเยอะให้เลย
แล้วจะเอาไปให้ดูเหรอ
2-3 วันจ้ะ
ที่ไหนอ่ะ
เอามาให้ที่ตรงนี้แหละ
เข้ามาใครอ่ะ
เดี๋ยวส่งธนานัทมาเลย
ขอบคุณ 5 ใบครับฮะ
ส่งธนานัทมาเลย
คันนั้นอะไรนะ
ส่ง EMS อ่ะ ไปรษณีย์อ่ะ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับหน้าจอนะลูกขอบคุณครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณที่ติดตามกันในทุกๆวันนะครับ พี่ตรงแต่เขาต้องเอามาให้หมดเลยนะ
หมดเลยไม่ใช่ว่าคุณขายเท่าไหร่มาเท่านั้น
ไม่มีเพราะเขาเพิ่งกินข้าวมา
ไม่นมมาถึงครับไม่นม
นี่กระเป๋า
สวัสดีครับวันนี้เล่นดี ตอนไฟไหม้อะเล่นดี
จังไง
ตาชาเนี่ยตาชากับทางตั้งกำหนดอะไฟไหม้ตลอด
จัง
เขาบอกกันว่าไหนไฟไหม้เล่นไม่ดี
แต่บอลเทศไอ้อัพสามอะไรเขาเล่นเขา ยามิสไม่ใช่เหรอ เขาไม่ได้เล่น มาดูไม่ใช่เหรอ เขาไม่ได้เล่นจับตัวอะไรกันไม่ใช่เหรอ
ทั้งสามมันไอ้วงไอ้เวียงไง ไอ้วงอ่ะ
แล้วเขาไม่ได้มียามิสไม่ใช่เหรอ เขาไม่ได้มียามิสไม่ใช่เหรอ ไม่ได้มีจับตัวไม่ได้มีจับตัวโค้ช บวช แล้วไม่บวชเหรอ เขาไม่บวชเหรอ
พรุ่งนี้ขอบคุณด้วยนะครับ
เขาบอก
ไม่รู้
ไม่รู้เลยตอนนี้มีคนตุงหรือเปล่า
ใช่ คือที่เราเคยเล่นนะคือมันเข้าวัดเป็นคณะเลย ตอนเข้าไปเรื่องภาษาไอ้ภาคแล้วไม่รู้
นี่เขาพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ เมื่อไหร่อ่ะ ไม่ใช่คือ ตอนแรกก็เหรอ
ไม่เหมือน
อ๋อจะเหมือนดิ
อันนั้นไอ้วงไอเวียนเขาบอกว่ามันไอ้วงไอเวียนนะไอ้ที่
ไอ้บอยเวียนที่เราเคยเล่นไง
ถ้าว่าเขาเล่นไม่ได้แบบการไม่มี
คนละทาง
เขามีแม่นมที่ไปกินยาไปกินข้าวแทนอ่ะใช่ป่ะ
ใช้คุณไทยไงหัวของ
ใช้คนไทยกินข้าวแทนอ่ะ
อ่า มีคุณไทยแล้วก็แม่นมแม่นี่มาตอนลูกโต
เพราะว่าผมไปย้อนดูมาว่า
ดูแล้วใช่ป่ะ
ผมเรื่องของเล่นทาง
ใช่
ใช่
เขามีใจนี่ไงไอ้โจ๊กอ่ะ
แล้วไปคุยเรื่องของคุณใจบาป
เขาปวดพวกคนขายเก่งอยู่ แล้วแต่ของใครจะ แต่ของบ้านเราอะ
แล้วไม่ใช่คือวันนี้เขาจะเล่นเรื่องอะไรอะ
ถ้าของบ้านเรามัน
เขาพูดถึงวันนี้หรือวันไหน
ของ
ไปเลย
จะเปลี่ยนเหรอ
ไม่รู้ได้แบบผมที่หลังสงครามทีแรก
แล้วตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
จะเปรียบแบบจะรู้แล้วแต่
สวัสดีครับ
บอกว่า
ก่อนก็ที่เราเลย
คิว
ก็แล้วแต่ เราคนนี้คนนี้เสร็จเราก็อยู่มัด
อ๋อใช่
ไอ้นั่นเล่นไปแล้วครับป้า
นี่เขาเล่นอยู่แม่
แล้วมันใจบ้าน
เรื่องนะ
มัดเลยอยู่มัดเลย ใช่ไหม พี่จะไปซื้อจากไหนวะเนี่ย
เพราะเราไม่ได้ดูเลย
สอบ
พี่พูดไม่กลัวจะเล่นซ้ำเหรอ
ครับ
กลัวเรื่องจะซ้ำ เรื่องอะไรเนี่ยพี่ ก็เราไม่ได้เล่น เราไม่ได้เล่นเรื่องนี้
แล้วสรุปเรื่องอะไรแสดงว่า
เดี๋ยวกูหาถามใครสักคนก่อน
ระบบตรงนี้นะครับ
เล่าเรื่องผมให้ฟังหน่อย
ทำไมไม่มีคนตรงเลย
อยากฟังปะล่ะ ไม่ได้ใจผมนะ เล่า
ไม่ได้
ผมเคยฟังได้ป่ะ
โอ้ใช่ยังไงไม่เหลือ